คลิป test MSI นะครับ Duke GTX 1070 นะครับ ตัวนี้เป็นกล่องนะ ก็ตามสภาพครับ ตัวการ์ด นะครับ มีไฟด้านบนนะครับ ตัวนี้เป็น8+6 นะครับ ไฟเลี้ยงนะครับ อันนี้ผม test อยู่ก็คือ test นะครับ ตอนนี้ผม run FurMark มา นี่ครับ run กันโหดครับ1ชั่วโมงครึ่งไปแล้วนะครับ อุณหภูมิก็ที่เห็นครับผม ตัว GPU temp อยู่ประมาณ 69 นะครับ ตัว Hotspot 80 นิ่ง ๆ นะครับ ดูกราฟของอุณหภูมินะครับ เป็นเส้นค่อนข้างจะตรง ขึ้นลงนิดเดียวนะครับ GPU โหลดอยู่ 100%เต็มนะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวผมออกจาก อันนี้ผม run ไว้ speed test อยู่นะครับ run ให้ดูว่ายาวๆก็ไม่มีปัญหานะครับผม อ่ะเดี๋ยวมาดู test score กันละกันนะครับ ผมปิดละ run benchmark นะครับ Frame rate ก็อยู่ที่ประมาณ 110 นะครับ 112 13 อยู่ประมาณเนี้ยครับ 109 110 ต่ำสุด 106 นะครับ max 113 เฉลี่ย 110 นะครับ อันนี้คือ run มา 1 ชั่วโมงครึ่งแล้วนะครับ แล้วก็ test benchmark นะครับ นิ่งนิ่งเลยนะครับ ตัวนี้ครับสภาพดีครับ พัดลมไม่แกว่งนะครับ สามพัดลมลอง test พัดลม 100%แล้วก็ เสียงไม่ดังมากนะครับ ตัวนี้เนื่องจากเป็น 3 พัดลมนะครับ รอบก็จะไม่สูงมาก คะแนน test GL นะครับ FurMark Lock GL นะครับ สกอร์อยู่ที่ 6,610 นะครับ เฉลี่ย 110 เฟรมนะครับ โอเค ผมไป test โปรแกรมมาตรฐานนะครับ 3D Mark คือจริงๆ test FurMark ผ่านนะ ส่วนใหญ่ก็จะผ่านครับ ส่วนใหญ่จะตายที่ FurMark นะครับ ถ้าการ์ดจอ มีปัญหาเนี่ย ส่วนใหญ่ FurMark จะ test ไม่จบนะครับ บางที test 3D Mark จบ แต่ว่า test FurMark ไม่จบ อันนี้ผม test FurMark ทิ้งให้ดูเลยชั่วโมงครึ่งเลยนะครับ เดี๋ยว 3D Mark ผมตัดนะครับ คือมันถือยาถ่ายยาวไม่ได้ มันมี 4 ฉาก เครื่องผมโหลดช้านิดนึง ผมโหลดจาก network นะครับ ผม test เป็น 3D Mark Time Spy นะครับ ผมไม่ได้อัปเดตนะ เพราะว่า Time Spy มัน reference คะแนนง่ายกว่านะครับ การ์ดเก่าจะ test ด้วย Time Spy จะหาคะแนนเทียบได้ง่ายกว่านะครับ ถ้าเป็นตัวล่าสุดมันไม่ค่อยมีผล test ของการ์ดเก่านะครับ ปกตินะครับการ์ดไม่ลายนะครับ test ผ่านทุก test เดี๋ยวผมลองเข้าเกมให้ดูด้วยนะครับ ผมมี Assetto Corsa นะครับ แล้วก็ตัว อะไรเกมล่ะ Cyberpunk นะครับ Cyberpunk ที่เสียงนี่ไม่ใช่เสียงพัดลมนะครับ ได้ยินเสียงพัดลมโน้ตบุ๊กผม เดี๋ยวว่าพัดลมมีเสียงเดี๋ยวผมให้ดูพัดลม นี่นะครับ อันนี้คือรอบมันลดลงมาแล้วนะครับ เพราะว่าผมหยุดรันเสียงแค่นี้ครับ มาดู เทสกันดีกว่า ครับปกตินะครับ โอเค เดี๋ยวผมตัดไปฉากที่2เลยนะครับ ครับมาดูฉากที่2กันครับ ปกตินะครับ เฟรมอยู่ที่ 42 เฟรมนะครับ ค่อนข้างจะนิ่งนะครับ 41 42 มีตกบ้าง ตัวนี้แรงนะครับจอ3พัดลมเย็นๆครับ ไปดูเทสที่3กันนะครับ มันโหลดช้านิดหนึ่งเครื่องผม ครับเนียนๆนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูฉากสุดท้ายกันครับ จริงๆฉากสุดท้ายอ่ะไม่ได้ test ตัวการ์ดและเป็น test CPU นะครับ โอเคครับ พอดีผมลืมกดอันสุดท้าย แต่อันสุดท้ายไม่ได้ test GPU แล้วครับ test CPU คะแนนออกมาที่ 5,706 นะครับ คะแนน graphic score อยู่ที่ 2,000 เอ้ย 6,298 CPU ผมก็เท่าเดิมประมาณ 3,700 นะครับ อ่ะ โอเค เดี๋ยวลองเข้าเกมดูแล้วกันนะครับ เอาอะไรดี Assetto แล้วกันนะครับ Assetto Corsa เปิดได้ไหม โอเค เข้าได้นะครับ อ่ะโอเคนะครับ ไปลองกันนะครับปึ๊บ เป็นมาร์กโอเค มาแล้วนะครับปกตินะครับ เฟรมก็อยู่ที่ประมาณ100กว่านะครับ170 180วิ่งอยู่ เดี๋ยวรอสรุป frame rate แล้วกันนะครับ พอดีผมลืมเปิดโชว์เฟรมที่หน้าจอ แต่จริงๆของมันก็มีอยู่นะครับ CPU 90% นะครับ GPU เฉลี่ยครับ ไม่เยอะอ๋อไม่มี GPU นะครับ มีแต่ frame rate โชว์นะครับ อันนี้ของตัวเกมเองนะครับ ปกติเราเปิดจากตัว MSI ได้ อันนี้ผมไม่ได้เปิด MSI นะครับ ผมเปิด control แต่พัดลมไม่ได้เปิดตัว Display นะครับ Screen Display ไม่ได้เปิด ปกติเลยนะครับ ที่จริงเล่นเกมไม่ค่อยมีปัญหาแล้วครับ ส่วนใหญ่จะ ไม่ผ่านที่เต็ดที่ Furmark ครับ Furmark กิน GPU หนักมาก ถ้าการ์ดไม่แน่จริงคือ <coughs> การ์ดสภาพ supply ไม่ดีครับ power supply ของการ์ดไม่ดีเนี่ย หรือว่า power supply ของเครื่องไม่ดีเนี่ย run Furmark ส่วนใหญ่จะดับนะครับ จะไม่รอด ไม่เครื่องดับก็หลุดออกจากตัว Furmark ก่อนนะครับ test ไม่จบ ไม่ก็ค้างนะครับ 3D Mark จะ test ผ่านส่วนใหญ่ผ่านครับ ถ้าการ์ดเปิดติดเนี่ย 3D Mark test ผ่าน แต่บางที Furmark ไม่ผ่านนะครับ ถ้าเป็นพวกการ์ดมือสองนะครับ อันนี้ผมก็ test ให้ดูยาวๆนะ ว่า1ชั่วโมงครึ่งผม test ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวน่าจะสรุปคะแนน ผม test ให้ดูเกมเดียวแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันคลิปมันเริ่มยาวแล้ว 12 นาที 11 นาทีแล้ว เดี๋ยวไป test โอเค คะแนนออกมาแล้วนะครับ frame rate เฉลี่ย 194 นะครับ ต่ำสุด 50 สูงสุด 256 นะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูตัวการ์ดกันนิดหนึ่งนะครับ นี่นะครับ มันขึ้นว่าแค่NVIDIA GTX 1070 นะครับ ไม่ได้บอกรุ่น ตัวนี้เป็น MSI Duke นะครับ โอเค เดี๋ยวผมถอดการ์ดมาให้ดูครับ ครับ มาดูตัวการ์ดกันนะครับ เป็น 3 พัดลมนะครับ ให้ดู sink เลย นะครับ sink ค่อนข้างใหม่นะครับ สภาพดี ฝุ่นตามสภาพเลยครับ อันนี้ผมยังไม่ได้ปัดเลยนะครับ ไม่ได้ทำความสะอาดเลยนะ มาอย่างนี้เลยนะครับ8บวก6ครับ ด้านหลังก็นี่ครับ สติกเกอร์จิบยังอยู่เลยครับ แต่มันหมดประกันไปแล้วล่ะครับ ผมแค่เปลี่ยนซิลิโคนให้แล้วนะครับ thermal pad ก็เปลี่ยนนะครับ ซิลิโคนใช้ MK 21 นะครับ สภาพนี้เลยครับผมตามราคาครับ อันนี้การ์ดนี้มีกล่องนะครับ 1070 ครับ8จิกมีกล่อง ครับผม